ขอเชิญพบกับเคนธีรเด
เชิญหน่อยครับเชิญหน่อยเชิญหน่อย
ช
มาเนี่ย
เคนเว้ยเคนเว้ย
เคน
สวัสดีครับ
นี่ตัวเอกเลยของเรื่อง
ไม่ต้องตกใจ เฮ้ย
พี่เคนเปลี่ยนไปเยอะเลย
เฮ้ย
ครูปุ๊กครับ
เฮ้ย
คุณต้อนรับหน่อยดิ
ครูปุ๊ก เฮียเขาติดต่อ
นี่มันเคนนะมันแจ็ค
หนังมันไป100 ล้านอ่ะ
เนี่ยหนังอะ
ผมก็พระเอก100 ล้านไง
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเนี่ยเพลงร้อยล้านอะ
แฟนฉัน
อ๋อ แฟนฉัน
เฮ้ยแฟนฉันนั่น
เฮ้ยเราเป็นตัวประกอบไม่ใช่เหรอ
เป็น อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งตัวประกอบ
เอาเหรอ
เฮ้ยโดดเด่น
เฮ้ยเดี๋ยวน้องแจ็คดูช่วงนี้ผิวพรรณเขาผ่องใสนะ
เออทำไม
เฮ้ยสูงโตขึ้นแล้วเห็นไหมสูงขึ้น
งานเยอะงานเยอะแล้วมันราศีมันจับครับ
เอาใหม่ดิพูดใหม่ดิ
ราศีมันจับ
ทำไมไม่ให้
ราศีมันจับ
ทำไมไม่ให้ตำรวจเขาจับอ่ะ ไม่ให้ราศีทำไม
หมายความว่ามัน
พลังมันมาครับใช่ครับ
ออกพลังกันมาใช่ไหม แหมอยากจะ
เฮ้ยแต่หน้าตัง
เอายางรถยนต์ฟาด เฮ้ยคุณเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าหลังๆเนี่ยเขาดูแลผิวพรรณนะ
ครับ
จริงป่ะเดี๋ยวนี้ดูแลขนาด
ใช่ฮะ
เดี๋ยว นี่ดูแลแล้ว
ดูแลยังไงดูแลยังไงดูแล
จากที่หน้าเราปกติโดนแสงอะไรเยอะนะครับเราก็ต้องมีกันแดดอะไรที่แบบทาให้เราแบบไม่
ครับ
มาทินนิดนึง
เป็นฝ้าครับ
อุ้ย
ไม่มีริ้วรอยตีนกาอะไรไม่มีครับ
พูดอะไร
โอ้โห
นี่ใช้ครีมแล้วเหรอ
ได้แล้วครับ
ครีมเหรอกีวีหรืออะไร
ปวดอิ่ม
นี่
ครับ
อยากจะบอกอยากจะถามเรื่องนึงเห็นคนเขาฮือฮากันมาว่าชอบเอาหนังสืออะไรกินข้าวไปอ่านหนังสือไปเนี่ยมันทำไมมันเรื่องราวเป็นยังไง
อ๋อ เรื่องห
ติดหนังสือมากแล้วไงหรือว่าอะไร
นังสืออ่านคือผมมันมีพี่ผู้กำกับคนหนึ่งชื่อวิทยาทองยงครับเขากับแฟนฉันแล้ว
พี่จะรู้ อ๋อ
เป็นผู้กำกับแฟนฉัน
ใช่ครับแล้วเขาก็แบบชอบกินข้าวไปเวลาอ่านหนังสือไปเราก็มองดูเวลาเขากินอะไรเงี้ย
อ๋อดูเท่ดูเท่นะ
เราก็แบบชอบอะไรเงี้ยมันแบบมันดูเจ๋ง
มันดูเท่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แล้วเราทำไง
แล้วไงแล้วเราทำไง
แล้วเราก็ ลองไปทำกับผู้หญิงบ้างเวลาไปกินข้าวกับผู้หญิงอะไรเงี้ย
โอ้ หา
เราก็แบบ
หยิบหนังสือมาอ่าน
หนังสือ
หนังสือมาอ่านผู้หญิงก็มองแบบโอ้โห
ใช้ได้แล้วชัวร์แล้วอย่างนี้ชัวร์แล้ว
กะว่าใช่แน่สุดท้ายผู้หญิงแบบตกลงมึงจะกินข้าวหรือมึงจะอ่านหนังสืออะไร เรื่องอะไรอะ
นี่ ไอ้หนังสือบนหัวเตียงอะว่าไงหนังสือบนหัวเตียง
ฮะ บนหัวเตียงก็พี่คนนี้อีกแล้วฮะก็แบบตื่นมา
ที่วิทยาเลยเนี่ย
วิทยาเลยฮะเขาก็ตื่นมาอ่านหนังสือตลอดเลยแบบเอาไว้บนหนังสือไว้บนเตียงฮะผมว่าเด็กๆทุกคนทางบ้านเนี่ยน่าจะแบบเรียนแบบนะ
ต้องอ่าน
อาจ
แบบ
หนังสือต้องอ่าน
จะเป็นคน
อ่าน
หนังสือ
รักการอ่าน
หนังสือ
คือแบบ
รักการอ่าน
ตื่นมาขี้ตรงขี้ตามขี้ปากอะไรไม่แปรงฟันอ่านหนังสือก่อน
วันหนึ่งสัก
อ่า
40-50 หน้า
หน้าเดียวพอ
ทีละหน้า
วันหน้า
คนอื่นอาจจะ
ทีละหน้าเดี๋ยวหมดเร็ว
น่าจะผมแบบอ่าน
เดี๋ยวอ่านจบเร็ว
ตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่เคยอ่านหนังสือจบเล่มเลยไม่รู้เป็นอะไร
อ่านได้ไหมอ่านได้
พยายามแล้วมันไม่ได้สมาธิมันสั้นครับจบ
ซื้อหนังสือมากี่เล่มแล้ว
โอ้ยเยอะมากครับแบบไปหนังสือตามร้านแบบที่พวก
จริงป่ะ
ที่เป็นเล่มๆเลยว่างั้นน่ะ
ผู้กำกับเขาอ่านกันอะไรเงี้ย โคตร
เขาอ่านเรื่องอะไรบ้างเขาอ่านเรื่องอะไร
หนังสือซูอะไรเงี้ยครับ
หนังสือซูนพวกนิตยสารไม่ใช่เหรอ
ใช่นิตยสาร
นิตยสารที่อ่านแบบว่าเป็นรูปทั้งนั้นเลย
พวกโป๊ะฮะ แล้วก็
สัมผัสที่หน้าผากแล้วตอนนี้
โธ่เฮ้ยไปซื้อหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กที่
ครับ
เออ
มัน
เป็นเล่มเป็นนิยายเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีรูปภาพอ่ะ
ภาพเป็นหลักชอบดู
นี่ไง
ชอบมีรูปภาพ
รูป
ปัญหามันอยู่ที่
ไม่แจ็คต้องเริ่มอย่างนี้แจ็คต้องหัดอย่างนี้ก่อน หัดอ่านหนังสือการ์ตูน หนังสือการ์ตูนเนี่ยมันเป็นเรื่องราวสนุกสนานไงโดเรมอนอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง
มีภาพด้วย
มันไอการ์ตูนก็เป็นญี่ปุ่นใช่ไหมไม่มีการ์ตูนญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นผมอ่านไม่ออกอีกแบบ
มีแต่แปล
อิชิโร่
ไม่ใช่
ไทย
อะไรเงี้ย
ก็ภาษาไทยดิเป็นภาษาไทย
ฮะ
ไม่แต่มันเป็นคำแบบตัวการ์ตูนชื่อละครแบบ
ชื่อการ์ตูนเป็น
ฮิโตโร่ฮิโตอะไรเงี้
ญี่ปุ่น
อ๋ออันนี้คงไม่เกี่ยวกับสมาธิแหละเกี่ยวกับปัญญาฮะ
ยแบบโอ้ ครับ
ใครวะเลาะ
ใครหัวเราะ
ใครหัวเราะ
พอได้
ใครหัวเราะอย่างนี้ก็ถือเป็นการตอบสนองในการรักการอ่านได้นะของนี้มันต้อง
เลาะ
ใช่
ทำซ้ำนะทำซ้ำจนเกิดเป็นนิสัยเขาบอกว่าอย่างนั้นดีละวันนี้มาเยี่ยมบ้านเดี๋ยวแจ็คเข้าไปคุยกับแม่
ครับ ครับแจ็คนี้ครับ
ไป เฮ้ยตกลง
ตกลงไงตกลงไงพระเอกนี่นี่เหรอ
ใช่แม่
อ้าวนี่ไงพามาให้แล้ว
โอ้ไม่ไหวแล้วอย่างงี้มันต้องสูงสูงหน้าฝรั่งฝรั่งเลยสิ
เอางั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวไปหาเองดีกว่า
ถูกหน้าฝรั่งถูกหน้าฝรั่งโอ้เค
อ้าวโอ
สูงสูงหน้าฝรั่งแล้วเดี๋ยวจะมาเคลียร์เอง
แก้วอ่ะ ล้างหน้ารอก่อนได้ล้างหน้าล้างหน้าก่อน
โอ้พี่อย่างงี้ตายเลย อย่างงี้ตายเลยโอ้โหแล้วแจ็ค
แม่คะ พาน้องแจ็คมาเป็น
อ้าว
แม่สวัสดีครับ
ลูกมือวันนี้
สวัสดีลูกสวัสดี
ทำอะไรเนี่ย
ทำไอ้เนี่ยค่ะ
ไอเนี่ยอะไรเนี่ย
ไอ้นี่รู้จักไหม
แตงกวาครับแม่
ไม่ใช
แตงร้าน
่
นานเป็นไง
โอ้โห
พี่มีความฉลาดอยู่บ้างนะครับแจ็ค
คุณแม่ชาทำอาหารเก่งมากเลยนะครับผมดูคุณแม่ทุกวันเลยฮะ
จริงป่ะ
จริงครับ
แล้วไม่ไปแสดงแสดงอะไรเลยเหรอดูจ้องดูทุกวันไง
แม่ว่าน้องเขาไม่มีงานเหรอคะแม่คะ
ผมดู
เขาบอกเขาดูทุกวันเราก็เลยข้องใจก็ถาม
ใช่ไหม เดี๋ยวสรุปทำอะไรนะตรงนี้
วันนี้นะแม่จะใช้
ครับ
หมูบดของใครกุ้ง
อันนี้เหรอแม่โอ้โหเดี๋ยวนี้บ้านเราไฮโซจริง ใช้เนื้อหมูอนามัยไฮมีดอีกต่างหาก เขาบอกไม่มีสารเร่งเนื้อแดงใช่ไหมแม่
ไม่รู้ ไปถามอ้าวกุ้งมาถามแม่ได้ไงในเมื่อกุ้งเป็นคนซื้อมา
อ๋อเหรอ นี่เลือกมาให้แม่แล้วไงเขาบอกไม่มีสารเร่งเนื้อแดง
ก็ดีแล้วจะมาถามแม่ได้ไง
ไม่มีสารเคมีอื่นๆด้วยแม่กุ้งมาเลือกมาโดยเฉพาะนี่แล้วเขาไม่ใช่เอาชิ้นส่วนธรรมดามาบดนี้ไม่ใช่นะคะแม่เขา คัดเฉพาะชิ้นส่วนดีๆทั้งนั้น
แจ็ค
แม่ให้น้องทำอะไร
ใช้มีดสองคมเป็นไหม
สองคมอะครับเป็นยังไงมีดสองคมอะ
เขาเรียกมีดปอกอ้าว ปอกสิดูสิดูท่า
ไหน
เฮ้ยปอกไม่ได้พี่
ผิดทาง มีดผิดทางใช่ไหม่แม่
นี ไม่ใช่เขาต้องปอกจากข้างล่างอย่างนี้ค่ะ
ผิดถูกแล้วเหรอ อ๋อ
ปอกไล่ไปอย่างนี้ลูก
ครับ
ปอกอย่างนั้นก็โอ้โหอีหลูกขุกขักหมดสิมันก็ไม่สวยไม่น่ากินนี่
อ๋อครับแม่
ทำอย่างเงี้ยลูก
ได้เลยครับ
ช่วยระวังนิ้วด้วยครับระวังนิ้วด้วยครับ
เล็บอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะปืดเอา
นี่ไง
เอาให้สุดถูกต้อง เป็นไงครับ
นี่
โอ้โหสุดมากเลยเรียบเรียบ
นี่ไงล่ะ โอ้
ทำไมครับ
มันพลาดอีกครับ
ไม่เป็นไรครับคนเราพลาดได้ครับ พลาดเดียวแล้วครับ
มาสาวหัวเราะแล้วอย่างนี้จะไปเลี้ยงใครได้
ทำไมอะแม่ปอกแตงกวาไม่ได้นี่เลี้ยงไม่ได้เลยเหรอ
ปอกแตงกวาไม่ได้จะไปเลี้ยงใครได้
ผมตั้งใจแล้วฮะ ดูนี้
ตั้งใจดูสิ
ครับแม่ถ้าผมปอกได้ผมมีเมียเลยนะ
เออ
โอเคนะฮะ
มีปัญญาเลี้ยงเอาเข้าไปเลย
เอาเลย
เอา
มีเมียนะครับ
เอาไหมครับเอาไหมครับเอาไหมครับโอ้โหสั่นละลิครับโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย แจกน้ำเลยเปล่า
แหม นี่แค่เริ่มปอกแตงคุณแจ็คก็ยังสร้างเรื่องราวได้สนุกขนาดนี้แล้วช่วงหน้าจะปล่อยทีเด็ดอะไรให้ได้เฮกันอีกต้องติดตามชมกันต่อนะครับ